นี้ก็อยู่กับ J Channel นะครับผม วันนี้ก็จะมาสุ่ม ตัวละคร ไลน์เรนเจอร์ โคราโบ เรียวนะครับผม ก็ ตอนนี้เพชรก็น่าจะครบแล้วครับ เอ่อ น่าจะครบแล้วแหละ อันนี้ผมไม่ได้กะได้ตัวอะไรนะ เพราะว่าเรียวผมก็ได้มาแล้ว ตอนนี้ก็ไม่ได้ ตอนนี้ก็ไม่ได้อยากได้ตัวอะไรนะผม นั่นไง ผมจะสุ่มอันที่ไอ้นั่นนะอะไรวะ ที่มัน ที่มันแบบการันตีนะผม เผื่อได้ อ่า ครบละ ครบละ ครบสามร้อยเพชรละ อันนี้ผมเติมนะผม สองร้อยยี่สิบเก้าบาท เพราะว่าผมมีบัตรส่วนลดของ Pay ไอ้ Google นะ Google Pay อะไรนะ นะครับผม อ่า สามร้อยเพชรสักทีนะครับทุกคน เนี่ยผมได้เรียวแล้ว ตอนนี้ผมเด้งนะ เอาไอ้ตัวไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้ตัวสีฟ้า ชื่ออะไรไม่รู้อะ แต่ skill ผมว่ามันดีนะ มาเริ่มเลยดีกว่า มัวเป็นการที่ไม่รอช้า อันนึงนะ เราต้องมีสูตรสุ่มกัน โอ้ย อันนึง ตึบ ตึบกดผิดขึ้นมานี่เฮ้เลยนั่นแหละ โอ้โห อืม ผมกดมั่วๆนะ อัน อัน อันนี้มันไม่ใช่สูตรอะไร ผมกดมั่วๆ มันลุ้นกันครับผม ตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ โอ้โห มาตัวแรกก็ไม่น่าจะได้อะไรแล้วครับผม โอ้ โอ้ พอเลย พอ พอแล้ว กับกาชานี้ พอแล้วจริงๆ พอครับ พอ ตัวอะไรกันวะเนี่ย เอาไปย่อยทิ้งหมดเลยนั่นแหละ โอ้ what the fuck โอ้ โอ้ เย่ เกลือเด็ก อันนี้เอาไป อยากได้แปดดาว เอามาอัพ ขอ ขอแปดดาวเหอะ แปด โอ้ โอ้ วันวันอะไรวะเนี่ยครับ โอ้ วันที่อะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์ โคตรเกลือ เกลือมากๆ อะไรเนี่ย ใครไปตี โอ้ นัสมิ เฮ้ย เกลือ เกลือจริงๆ กูไม่น่าบอกเลย <laughs> ไอ เดี๋ยวประมาณ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เดี๋ยวจะมาสุ่มเกียร์นะครับผม เออ คลิปนี้ก็จบด้วยความโคตรเกลือ เกลือไม่ต้องรู้เลยว่าเกลือแค่ไหน โคตรเกลือครับผม อ่า เรามาดูล่าสุดดีกว่า เอาล่าสุดที่ได้ดีสัตว์ เอา ล่าสุด โอ้ เนี่ยครับ ล่าสุดที่ได้ ไอ้นี่เอามาทำอะไรผมถามจริงนะ ตัวเนี้ย ตัวเก่าแล้วด้วย โอ้ มาทำห่าอะไรวะเนี่ย โคตรเกลือ โคตรจะเกลือครับผม เกลือมากๆ เป็นอะไรที่รับไม่ได้จริงๆ ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ใน